สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง วัฒนธรรมน่ารู้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูแจ้งภาระงานไว้ก่อนเลย วันนี้มีเมื่อเรียนจบแล้วนะคะ มีการทำแบบฝึกหัดหน่วยที่ 4 หน้า 232 นะคะ 1 หน้า สำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมในชุมชนนะคะ เรามาเรียนรู้ความหมายของคำว่าวัฒนธรรม หมายถึง รูปแบบในการดำเนินชีวิตที่ดีงามนะคะ ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของคนไทยนะคะ ได้แก่ 1. การแสดงความเคารพ 2. อาหารไทย และ 3. ภาษาไทย แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแสดงความเคารพก่อนนะคะ ข้อที่ 1 การแสดงความเคารพ วัฒนธรรมไทยจะสอนให้เด็กๆมีความเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็การแสดงความเคารพนั้นสามารถปฏิบัติได้โดยการไหว้ เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมของคนไทยนะคะ จากภาพเด็กๆดู เมื่อเด็กๆพบปะกับผู้ใหญ่ก็จะมีการยกมือไหว้ใช่ไหมคะ มีการไหว้เมื่อรับของจากผู้ใหญ่ อันนี้เป็นตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้รายละเอียดกันอีกนะคะ ว่ามีการไหว้แบบไหนบ้าง คุณครูแบ่งหัวข้อออกเป็น 3 แบบนะคะ การแสดงความเคารพแบบที่ 1 ก็คือการไหว้หรือการกราบพระ 2. การไหว้หรือ การกราบผู้ใหญ่ และ 3. การไหว้ผู้ที่มีอายุเท่ากันนะคะ หัวข้อที่ 1 การไหว้พระ การไหว้พระในท่ายืนนั้นนะคะ สังเกตจากภาพของนักเรียนชายหรือผู้ชายนะคะ หรือตัวแทนของผู้ชาย เท้าชิดนะคะ ค้อมศีรษะลงมา นิ้วหัวแม่โป้งจะอยู่ระหว่างหัวคิ้วนะคะ การไหว้พระ ในท่ายืนของผู้ชาย ส่วนของผู้หญิง หรือนักเรียนหญิงนะคะ ให้เอาเท้าวาดไปด้านหลังหนึ่งข้างนะคะ ย่อเข่าลง แล้วก็หัวนิ้วโป้ง จะหลดระหว่างคิ้วเช่นกันนะคะ สังเกตดูว่ามือจะคล้ายกันแต่เท้าไม่เหมือนกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงค่ะ หัวข้อที่2การกราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะคำว่าเบญจางแปลว่าห้า เดี๋ยวดูซิว่าห้ายังไง ท่านั่งท่าแรกนะคะภาพแรกท่านั่งเตรียมของผู้ชายและผู้หญิงตัวตั้งหลังตรงนะคะมือทั้งสองวางอยู่บนหัวเข่ามือซ้ายทับเข่าซ้ายมือขวาทับเข่าขวา ผู้ชาย ปลายเท้าจะตั้งตรงนะคะ ส่วนผู้หญิงปลายเท้าจะราบไปกับพื้น เขาเรียกว่าผู้ชายเรียกว่าท่าเทพบุตรผู้หญิงเรียกว่าท่าเทพธิดานะคะ ภาพที่สอง ท่ากราบของผู้ชายนะคะตัวตั้งหลังตรงเหมือนเดิมประนมมือไว้ที่หน้าอกเรียกว่า ท่าอัญชลีภาพที่สองเรียกว่าท่าวันทาคือก้มศีรษะลงนะคะ นิ้วโป้งจะหลดระหว่างคิ้ว และท่าที่สามการกราบลงไปเรียกว่า อภิวาทนะคะ สังเกตลูกศรสีแดงนะคะลูกศรสีแดงปลายเท้ายังคงตั้งตรงเหมือนเดิมนะคะ ส่วนข้อศอก ของผู้ชายนั้นจะไม่เหมือนผู้หญิงข้อศอกจะต่อจากหัวเข่าตั้งตรงไปข้างหน้าเลยนะคะมือทั้งสองแบนะคะเวลากราบพระเราต้องแบมือ และ อีกหนึ่งอวัยวะอีกหนึ่งก็คือ หน้าผากต้องจรดพื้นนะคะหัวเข่าทั้งสอง บวกกับ มือทั้งสองเป็นสี่และหน้าผากเป็นห้าเรียกว่าเบญจางคประดิษฐ์ก็คืออวัยวะทั้งห้านะคะจรดพื้นส่วนผู้หญิงค่ะท่ากราบของผู้หญิง ปลายเท้า ระนาราบไปกับพื้นเหมือนเดิมตัวตั้งหลังตรงท่าแรกคือท่าอัญชลี มืออยู่ที่หน้าอกนะคะประนมมือที่หน้าอก ท่าที่สองเรียกว่าท่าวันทาก้มศีรษะลงนะคะให้ หัวแม่โป้งนะคะจรดระหว่างคิ้ว และท่าที่สามอภิวาทคือท่ากราบนะคะ สังเกตลูกศรปลายเท้าของผู้หญิงจะราบไปกับพื้นและ ข้อศอกทั้งสองข้างนะคะจะคร่อมหัวเข่าอยู่ด้านนอกของหัวเข่าทั้งสองข้างจะไม่เหมือนผู้ชายนะคะและหน้าผากก็ จรดกับพื้นนะคะเรียกว่าเบญจางคประดิษฐ์อวัยวะทั้งห้าหัวเข่าสองมือสองและหน้าผากหนึ่งรวมกันเป็นห้านะคะ จรดพื้น ท่านี้เรียกว่าการกราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์ระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ หัวข้อที่ 3 การไหว้ผู้ใหญ่ การไหว้ผู้ใหญ่นั้นนะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้ 3 แบบก็คือในสถานการณ์ที่ 1 การไหว้เพื่อแสดงการทักทาย ผู้ใหญ่เมื่อพบเจอกันนะคะ นักเรียนสังเกตดู เมื่อพบเจอกันระหว่างทางนะคะ ผู้ใหญ่ ญาติผู้ใหญ่ หรือ คุณครู หรือคนรู้จักที่อายุมากกว่าเรานะคะ เราก็สามารถยืนในท่ายืนนะคะ ยืนไหว้ สังเกตทั้งผู้ชายและผู้หญิง เราจะยืนตัวตรงเท้าชิดค้อมศีรษะลงมา นิ้วหัวแม่โป้งจะจรดปลายจมูกนะคะ ตรงปลายจมูกพอดี อันนี้เป็นการไหว้ผู้ใหญ่ เพื่อทักทาย ภาพที่2 ข้อ 2 การไหว้เพื่อกล่าวคำขอบคุณเมื่อผู้ใหญ่ให้ของนะคะ หรือผู้ใหญ่ทำอะไรให้เรา เราใช้วิธีการไหว้เพื่อกล่าวคำขอบคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กเล็กเลย เราสามารถที่จะก้มศีรษะลง ย่อขาหนึ่งข้างวาดเท้าไปด้านหลังหนึ่งข้างแล้วย่อตัวลงได้เช่นกันนะคะ แต่ที่สำคัญคือนิ้ว หัวแม่โป้งนะคะจรด ปลายจมูกเช่นกันนะคะ อันนี้สถานการณ์ที่2 ต่อไปสถานการณ์ที่3คือการไหว้เพื่อแสดงความเคารพ และทักทายคุณครู ส่วนใหญ่เด็กๆก็จะไป ถ้าเปิดเทอมปกติเด็กๆก็จะได้ไปโรงเรียนนะคะ คนแรกที่เจอตรงหน้าประตูโรงเรียนก็คือคุณครูเวรนักเรียนก็สามารถทักทายคุณครูด้วยการไหว้นะคะ เช่นกันค่ะ ถ้าเราจะไม่ย่อทั้งชายและหญิงนะคะ ให้เหมือนกันเลยก็คือ ยืนตรงเท้าชิด ค้อมศีรษะลง นะคะ นิ้วหัวแม่โป้งจรดปลายจมูก นี่เป็นการทักทายนะคะ แสดงความเคารพคุณครู หัวข้อที่ 4 การกราบผู้ใหญ่ แบบที่ 1 ภาพแรกนะคะ 1 คือการกราบผู้ใหญ่แบบที่มีชีวิตอยู่ เช่นในเทศกาลต่างๆ วันครู วันพ่อ หรือวันแม่ จากภาพนักเรียนสังเกตดูว่าพี่นักเรียนทั้งสองคนทั้งชายและหญิงนั่งท่าเดียวกันนะคะ ก็คือการนั่งพับเพียบ เมื่อไหร่ก็ตามมีการนั่ง ผ้าพับเพียบเนี่ย สองคนขึ้นไปเราจะต้องปัดปลายเท้าไปทางเดียวกัน แต่ถ้านั่งคนเดียวปัดปลายเท้าไปทางใดก็ได้ทำไม เพื่อป้องกันไม่ให้กราบแล้วหันหน้ามาชนกันนะคะ เราต้องปัดปลายเท้าไปทางทิศทางเดียวกัน ต่อไปสังเกตดูค่ะ มือทั้งสองข้างนะคะ จะคร่อมหัวเข่าที่อยู่ด้านหน้า ตอนนี้พี่เขาปัดปลายเท้าไปทางด้านขวา เพราะฉะนั้นหัวเข่าซ้ายจะอยู่ด้านหน้า เวลากราบ ข้อศอกทั้งสองข้างจะคร่อมหัวเข่าที่อยู่ข้างซ้าย เห็นไหมคะ แล้ว ปลายจมูกจะชนกับ นิ้วหัวแม่โป้ง และที่สำคัญคือเราจะไม่แบมือ การกราบผู้ใหญ่เราจะไม่แบมืออันนี้แบบผู้ใหญ่ที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ต่อไปภาพที่สอง ภาพที่สองคือการกราบผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือเมื่อเราไปร่วมงานศพกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ การกราบแบบ ที่ผิดก็คือการกราบแล้วแบมือ อันนั้นไม่ถูกต้องนะเห็นไหมเขามีกากบาทสีแดง แต่ถ้าการกราบที่ถูกต้องก็คือเราจะไม่แบมือนะคะ เช่นเดียวกันกราบเหมือนกับกราบคนที่มีชีวิตอยู่เลย ก็คือ นิ้วหัวแม่โป้งจรดปลายจมูก ไม่แบมือ การกราบศพให้กราบแค่ครั้งเดียว ไม่แบมือ ใช้ธูปหนึ่งดอก จุดธูปแค่หนึ่งดอก ความหมายก็คือ ตัวคนเดียวมาคนเดียว ก็กลับไปคนเดียว ความหมายของเขานะคะ อันนี้คือตัวอย่างการกราบผู้ใหญ่นะคะ หัวข้อที่ 5 การไหว้ผู้ที่มีอายุเท่ากัน จากภาพนะคะ การไหว้และการรับไหว้เพื่อนคนที่มีอายุเท่ากัน นักเรียนชายและนักเรียนหญิง ทั้งสองคนเขาไหว้ซึ่งกันและกันถามว่าได้ไหมได้ค่ะ คนที่มีอายุเท่ากันสามารถไหว้กันได้ ผู้คนหนึ่งเป็นคนไหว้อีกคนหนึ่งก็รับไหว้ สังเกตดูนะคะ ยืนตรงเช่นเดียวกันค้อมศีรษะลงเล็กน้อย แต่สังเกตที่ลูกศรสีแดงคุณครูชี้ไว้ หัว นิ้วโป้งทั้งคู่ทั้งชายและหญิงจะอยู่ที่คาง นี่คือการไหว้ คนที่มีอายุเท่ากันนะคะ จะอยู่ในระดับเดียวกัน สำหรับวันนี้นะคะ วิชาประวัติศาสตร์ คุณครูก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆทบทวน ทำแบบฝึกหัด หน้า 232 นะคะ ในเล่มชุดกิจกรรมเล่มหนา วิชาสังคมนะคะ เราใช้เล่มเดียวกันเหมือนเดิม ทำแค่หน้าเดียวนะคะ ข้อ1ใหญ่ ข้อ1ใหญ่หน้า 232 นะคะ ใครที่สะดวกถ่ายภาพขณะดูคลิปวิดีโอด้วย ให้นักเรียนถ่ายรูปลงไปในกลุ่มไลน์ห้องเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ